ขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
อุ้ยตู้เจป่ะอ่ะ
เอ อ
เอาอะไรปะ
เออดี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 
ตู้เจฟ
ตู้เจฟอืม
ชอบไหม แล้วคนต่อไปค่ะ
ครับก็สนิทกับพี่ปัดมากที่สุดครับผม
อ๋อ
พี่ปาด
ชอบทะเลาะกันบ่อยๆครับ
โอ้จริงแล้วเคยเคยนั่งนั่งรู้สึกว่าเออพี่ปาดพี่ปาดเงียบไปผมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเคยมีบ้างไหม
<laughs> มีครับ
มีมีบ่อยมีบ่อย
ทุกคนเป็นหมด
ทุกคนเป็นหมดทุกคนเป็นหมดนะ
เออ เอางี้อันนี้คือความสนิทที่แต่ละคนแบบ
เออ
ได้แบบอยากสนิทกับคนในค่ายอีกอย่างหนึ่งที่อยากถาม
ค่ะ
ถ้าสมมติวันหนึ่ง ได้แบบรับบทเป็นซีรีส์วายมีคู่อย่างเงี้ยอยากคู่กับใคร
เออ อ่ะจริงน่าสนใจเพราะว่าเอาจริงว่าคนรู้จัก
เออ
Rookie Thailand เนี่ยก็โด่งดังมาจากเรื่องของซีรีส์วายนะเพราะฉะนั้น่ถ้าวันหนึ่งเราทั้งหกคนนะฮะได้รับบทคู่กับนักแสดงอีกหนึ่งท่านอยากจะเลือกใครมาเป็นนายเอกหรือพระเอกของเรานะคะ
ซีรีส์วายใช จริง
ถ้านึกไม่ออกบอกเล็กดาวิกาได้นะคะ
เฮ้ยเกรงใจพี่หน่อย
เป็นชื่อเรื่องขำกิ้งลิงกับหมานะคะเรารู้สึก
<laughs> อ้าวบูลลี่พี่ <laughs> บูลลี่พี่น้องแซวอ่า
น้องแซวน้องแซวน้องแซว
อ่าอ่า
มาถามจากฝั่ง
เลือกพี่ใครดี
ฝั่งนี้เลยไหม
อ่าอ่า
ป้ารู้สึกว่าถามจากคนที่แบบเคยผ่านหน้าผ่านตามาดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เอาเป็นสามคนแรกเขาเป็นบูมฟ้องแล้วก็ออมสิน
ออมสินอ่าได้
มา
ก็เป็นพี่วอแล้วกันครับ
เฮ้
จริงเหรอ
ยทำไมทำไม
งั้นงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าจะเป็นวอบูมหรือว่าบูมวอ
ต้องเลือกเราต้องเลือกจริงต้องเลือกต้องเลือก
ต้องเลือก แกคนเรามันจะเป็นทั้งผัวทั้งเมียไม่ได้มันก็ต้องเลือก
เออ
บูมวอก็ได้ครับ
อ่า
อ่า ไอ้วอไอ้วอเอ้ยเอ็งมีผัวอีกแล้วอะ
เออไอ้บอลนั่งยิ้มอยู่ข้างหลังเลยเว้ย
วอนั่ง
นั่งเขินนั่งเขิน
นั่งกระดิกเท้าใหญ่เลย
อันนี้คืออยาก
ทำไมทำไมถึงเลือกพี่วอคะเป็นถึงพี่วอเอ่ย
ผมว่าพี่วอเขาซนสุดในกองครับ
อ่า
เขาซนสุดในกองชอบแบบหนุ่มซนๆอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆพี่ก็ซนนะเออถ่ายล่าสุดพี่ขโมยเป๋าตังค์คนในกองไปเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เรียกโซนนะเรียกว่าโจรนะคะ
ไปคนต่อไปเถอะค่ะพี่ขา
ขอเป็นฟ้องไหมฟ้องฟ้อง
ฟรองแล้วกันนะฟรอง
เป็น ฟีเวอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยแบบเวิร์กช็อปมาด้วยกัน น่าจะแบบ
ค่ะ
เล่นด้วยกันได้ง่าย
อ่า
แล้วอย่างนี้ ขอคำถามคำถามเดิมจะเป็นฟ้อง B หรือว่า B ฟ้องคะ
ไม่ไม่ติดครับ ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดแล้วแต่ แล้วแต่ตอน
พี่ พี่เล็กคำว่าน้องพูดว่าได้หมดอะ สันหลังมาเสียววาบขึ้นมาอีกแล้วค่ะคุณ
พี่
พูดตรงว่าไม่ได้อยากคิดหรอกแต่ว่า
พอพูดได้หมดปุ๊บ พี่ยืนอย่างนี้เลยนะพอได้หมดปุ๊บพี่ยืน
โอเค
อย่างนี้เลย
เพราะอะไรเพราะว่าแบบรู้สึกว่าสนิทมากที่สุดในกองถูกไหมคะอ่ะไม่แน่อาจจะเห็นฟ้อง B หรือ B ฟ้องก็ต้องว่ากันไปหรืออาจจะเป็นฟ้อง
เออก็แล้วแต่รอดู
B ปัดปัด B ฟ้อง B ปัดฟ้องก็ได้
เอ้ย ทำไมมัน สามคนขนาดนั้นนะรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่ะไม่รู้ ไม่รู้ไม่แน่ คนต่อไปค่ะออมสิน
ครับก็น่าจะเป็นพร้อมอะครับผม
เลือกพร้อม
ใช่ใช่
เพราะอะไรเอ่ย
ก็คุยกันรู้เรื่องสนิทกันมากสุดคุยเล่นกันได้ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
อืม
แฮชแท็กอะไรแฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กเหรอครับ ออมพร้อมนะ
ออม
ออมพร้อม
พี่ออมพร้อมโอเคถ้าเกิดว่าพร้อมออมเหมือนโฆษณาธนาคาร พร้อมออมนะคะ
อันนี้เป็นเงินแบบคำตอบจากรุ่นพี่
รุ่นพี่รุ่นพี่
หน้าที่เราเห็นหน้ากันแล้ว
มาถึงรุ่นน้องกันบ้างรุ่นใหม่ๆกันบ้างเด็กใหม่บ้าง
เด็กใหม่มากเด็กใหม่มากมา
เริ่มจากฝั่งพี่เล็กก่อนเลยมา
น้องเอ็มก่อน
ค่ะ
น้องเอ็มถ้าเลือกในค่ายหนึ่งคนอยากเล่นคู่กับใครในซีรีส์วาย
ก็จะเป็นพี่วอมั้งครับผม
พี่วอ
พี่วอ
ทำไมยังไงเล่าสิ
เป็นคนชอบคนตัวเล็กครับผม
ขอโทษนะคะ เอ็ม
ซาลา
อุ้ย
ซาลาพี่ตัวเล็กยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกรีดแบบเนี้ยเอาพ่อหยินไว้ไหนเหรอคะ
เออ
ไม่สนใจพ่อหยินเลยเหรอคะ
กรีดไม่เกรงใจพ่อหญิงจริงๆนะเออคนตัวเล็กจริงออมก็ตัวเล็กนะ
ไม่สนใจพ่อหยินเลยนะ เออ
เออ
พี่ก็ตัวเล็กนะเล็กกว่าพี่คือหมานะคะลูกค้า
พี่ก็ตัวเล็กนะเห็นไหมเนี่ยเออ อ่ะต่อไปกว่า
อ่ะคนต่อไปค่ะมาเจฟเจฟ
เจฟเจฟก่อน
ถ้าเลือกได้อยากเล่นคู่กับใครคะ
เอ่ออยากเล่นคู่กับ
ถ้านึกไม่ออกบอกคนข้างๆก็ได้นะ
บอกพี่ก็ได้นะ
อยากเล่นคู่กับตู้เซฟครับเพราะว่า
เอาล่ะเดี๋ยวคิดพอให้เลยชื่อเรื่องว่าตู้เจฟเป็นชายหนุ่มสองคนถังแตกปล้นธนาคาร
อ๋อเรื่องนี้เป็นดราม่าเลยนะ
อ่ะ แล้วก็ไปรักกันตอนที่เออออกจากธนาคารไม่ได้เพราะว่าเขาปิดตาย
อุ้ยน่าสงสาร
ชื่อเรื่องรักนี้เกิดที่ตู้เจฟ เอาไหม
น่าสงสารอ่ะเออ
เอาเราสงสาร เอาล่ะตู้เซฟขาอีกฝ่ายหนึ่งเขาเปิดมาขนาดนี้แล้วอุ้ยลืมถามแล้วอย่างเงี้ยเจฟตู้หรือว่าตู้เจฟคะ
เออเออเออ
ต้องถามก่อน ใครจะอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลังเอ่ยในในแฮชแท็ก
เจฟตู้ครับ
เจฟตู้
เจ็บตู้เออ
มาดูซิว่าตู้เขาจะยอมหรือเปล่าตู้เซฟขาถ้าเลือกได้อยากจะคู่กับใคร
เขินเขิน
เนาะ มันเหมือนแบบ คำถามอะก็มีทั้งหมดสี่คำตอบข้อหนึ่งเจฟข้อสองเจฟข้อสามเจฟข้อสี่ถูกทุกข้อ
จริงจริง
ข้อ ข้อสี่แล้วกันครับถูก
เอ
ขอสี่ชูทุกข้อ
ทุกข้อ
อ
เอ้ย
อันนี้เลือกข้อที่ใช่หรือว่าเลือกคนที่ใช่อะคะ
เอ้ย มันมาขนาดนี้แล้วครับ
มันมาขนาดนี้แล้วและยอมไหมที่เขาบอกว่าจะเป็นแบบแฮชแท็กเจฟตู้อะ
ไม่ยอมได้ไหมครับ
ไม่ต้องถามเขาว่าจะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอมได้ปะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับ
เออแป๊บนึง
อุ้ย
เฮ้ยใคร
เมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดแบบขาดใจจะตายมาคนหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครเป็นไรป่ะครับ
ก็คือน้องโดนไฟช็อตอยู่ข้างหลังนะคะเราไม่รู้เรารู้ว่าเสียงกรี๊ดอ่า
เดินไปสองข้างหลังอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้พี่เลขามา
อ่า
ครับ
คำถามข้อท้ายละกันอยากให้แบบแต่ละคนนะคะมาฝากถึงแบบแฟนๆหน่อยดีกว่าเนาะที่แบบอาจจะเจอกันวันนี้หรือว่าเขาเรียกว่าขอกำลังใจแม่ยกหน่อยช่วยมาเอ็นดูน้องๆแต่ละคนกันหน่อย
อ่า ใช่น้องใหม่ๆอยากได้กำลังใจอย่างนี้ขอหน่อยลูกขอเลย
เนาะเนาะเนาะมาเริ่มจาก เริ่มจากใกล้ตัวพี่ก่อนเลยมาจากบูมจ๋า
ครับก็บูมนะครับก็มาจากฟิลใน End of Love นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ช่วยรอติดตามผลงานด้วยนะครับ ในปีหน้ามีให้ติดตามแน่นอนครับ
โอเค คนต่อไปค่ะ
ครับก็เพิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามนะครับ ตู้เซฟไว้ด้วยนะครับผม
อุ้ย
ครับ
น่ารัก
มาค่ะเจฟ
ครับก็เจก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันครับก็ฝากเอ็นดูแล้วก็รอติดตามผลงานใน ครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
อืม ต้องรอชมนะพี่ต้องรอชมจริงๆ
ต้องรอชมนะ ไม่น่าได้เห็นคู่นี้แน่นอนนะ คนต่อไปล่ะฟร้องของ
เออ
ครับก็มี
พี่
End of Love นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ ไลน์ ที วี นะครับ แล้วก็ มีผลงานปีหน้าก็ขอให้รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า
ได้เลย
ต้องรอลุ้นว่าปีหน้าจะเป็นผลงานอะไร
ใช่ค่ะ แล้วออมสินล่ะออมสิน
ครับก็ถ้ายังจำปอนกันได้นะครับ ก็ ฝากสนับสนุนกันต่อไปเนาะปีหน้าเจอกันแน่นอน
เฮ้ย
โอเค ข้อสุดท้ายค่ะ ที่รักของพี่
ครับก็ปีหน้าเนี่ยมีงานแน่นอนครับ ก็ขอให้ support กันไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
โอเค เอาล่ะพี่เล็กขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้งหกคนด้วยค่ะ
แล้วก็ฝาก
ครับ
ช่วย support น้องๆช่วยเอ็นดูน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เชิญลูกพักผ่อนก่อนลูก
พี่เล็กบอกเลยนะว่านี่เป็นเพียงแค่
ว่าไง
สิ่งใหม่สิ่งแรกที่ Rookie Thailand จะนำเสนอให้กับเรา พี่เล็กแป๊บหนึ่งนะคะ
ทำไมคะ
อันนี้ร้อนหรืออาบน้ำใหม่คะพี่
อาบน้ำใหม่
ออกอาบน้ำใหม่นะคะอ่ะเมื่อกี้นะครับเอ่อชื่นชอบใครเชียร์ใคร อย่าลืมติดตามแล้วก็
ก็ตามไป support ได้อะไรอย่างงี้
support น้องๆกันด้วยพี่เล็กที่ป้าบอกไปนะครับยายคุณ
แต่แต่แต่ ความพิเศษนี่เพิ่งเริ่มต้นนะ
นี่เพิ่งเริ่มเหรอ
มันมี
มันเกินเหตุ
อีกเยอะมันมีอีกเยอะเลย
เสียงหนูเริ่มแหบแล้วนะ นี่เพิ่งเริ่มเองเหรอ
เสียงแผ่วเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเองเหรอคุณ
เมื่อกี้อะไรใหม่ไปศิลปินใหม่
ศิลปินใหม่ไปแล้ว
ต่อไป
แล้วเราก็มีการพูดถึงเรื่องของรายการใหม่กันด้วย
เฮ้ยอันนี้แหละที่พี่รอ
เอาดีๆทุกคนค่ะ
ใครจะมีรายการใหม่
ไม่รู้ว่ารู้กันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนคุ้นหน้าคุ้นตาของคุณในบทบาทนักแสดง แปลงเปลี่ยนกลายเป็นพิธีกร
บอกเลยว่าแซ่บทุกคนเออ
อยากรู้ไหมครับว่ารายการใหม่ทั้งสี่รายการจะมีรายการอะไรกันบ้าง แล้วพิธีกรคือใคร ไปชมกับรายการใหม่ทั้งสี่รายการเลย
แล้วก็มันจะมีความเชื่อนะว่าการที่แบบให้อาหารปลาแล้วปลากินเนี่ยคนให้เนี่ยจะได้แฟนไป
เฮ้ย กินแรงอะไรขนาดนี้ บ้าบอ ผมกำลังจะมีแฟนแล้วอ่ะคุณณดล
เอาแล้วไง
นี่คงหนาวกว่าคืนอื่น เอาไงวะ
นี่รถตะไลกับรถเมล์อันไหนเก่ากว่ากันนะ อ่ะ รู้แล้ว ไหนลองพูดสวัสดีครับด้วย รักนะเหรอ Te amo แล้วก็จะมี te quiero te amo te quiero
Te amo te quiero 사랑해요 จะบอกว่ารักกี่ภาษา
Me encanta <laughs>
สวัสดีครับผมพร้อมนะครับ เราจะชวน guest หลายๆคนนะครับ มาทำอะไรในสิ่งที่ผมอยากจะให้ทำนะครับ เวลาเพื่อนเรียกชื่อ เวลาพ่อโทรมาโลยน็อตว่าไงพ่อ
ก็กินเร็วไหมอ่ะ ยังไงอ่ะ
กินเข้าไปเออกินเข้าไปเลยไม่กินเลยบอกว่า
โรงพยาบาลใกล้สุดที่ไหนกดเลย คุยกันคุยกันคุยกันก่อนนะไม่มาเหรอ
ก็ก็ช่อง
คนนี้ก็สู่รายการ Talk Challenge นะครับผม ที่ทำอะไร เป็นรายการที่แบบว่ามาสัมภาษณ์อาจจะเป็นดาราหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แปลว่ารายการเรามีแบบแขกรับเชิญด้วยเหรอใช่มีสิครับโอ้โห พอจะแอบแอบบอกได้ไหมครับว่าแขกรับเชิญของเราเป็นยังไงยาวครับผมดี ดี มีดีกรีเป็น ลีดลีดด้วยเรียนจบจุฬาเรียนจบจุฬาขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเรา คุณ
คอมเมเดี้ยนเหรอ
เฮ้ยเราอยู่นิ่งเหมือนมดกัดอ่ะ เขาก๊อปปี้ผมผมเลือกก่อน
ใช่ครับใช่ ก๊อปเขาต้องมาจากโหวตเดี๋ยวผมยัดใต้โต๊ะให้เขา ไปไปไป
ปึ๊บหล่น
ไปไป
มาวัดกันที่คุณภาพ
วัดกันที่คุณภาพ
ปกติแล้วสองคนนี้ใครถ่ายรูปเก่งกว่า
ผมครับ
ผมเน้นจำนวนครับ
มันสามารถจับงูได้ด้วยนะเอาป่ะ
ไปจับเขาทำไมล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ W
X
X ไม่รอดไม่ต้องถ่ายแล้ว
สามสี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ W
X Y ครับผมไม่ว่าด้วยเรื่องความรักผมไม่เคยแพ้ใครนะ
ผมแพ้คุณครับ ผมแพ้คุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมต้องชนะอยู่แล้ว
ได้ผมแพ้คุณไง
บอกแล้วผมรักใคร
เป็นยังไงบ้างครับพี่เล็กค่ะบอกกันนะครับว่าทั้งสี่รายการของเราเนี่ยมั่นใจเลยว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนถูกใจกันไหมคะ เบาขนาด
ขอดังๆหน่อยดังๆหน่อยถูกใจไหมเอ่ย
เบา เออ
ถูกใจคือทุกคนดังมากไม่ได้เพราะใส่แมสอยู่
ใส่แมสอยู่ใส่แมสอยู่
ถูกใจ เสียงมันมันมันปิดอยู่ไง
ใช่ใช่ก็คือน้ำลายกระเด็นเข้าจมูกตัวเองเหมือนอีกรอบเลยนะคะจะบอกนะครับว่าตอนนี้นะในเมื่อเราเอา teaser ของรายการทั้งสี่รายการมาเปิดแล้วจะไม่มาพูดคุยหรือว่าทักทายกับพิธีกรทั้งเจ็ดคน
ก็ไม่ได้นะ
ก็คงจะไม่ได้นะคะพร้อมไหมกับการไปเจอกับพิธีกรทั้งเจ็ดคนของสี่รายการใหม่
อืม
รายการแรกเรานะคะ บินว่อนกับบอนวินค่ะ
สวัสดีครับผมบอลณดลครับผม
ครับ สวัสดีครับ วินธนาคมครับผม
พวกเราสองคนมาจากรายการวินว่อนกับ
บอนวินนะคร
ครับผมัครับ
บ
เอ
เอ้
ยมีจับไม้จับัมือ
อน่าร ก พยายามจูงมือกัน
รายการต่อไปค่ะ
รายการต่อไปดีกว่าทุกคนต้องมีต้องกรี๊ดดังๆนะรายการ
เก๋ดังๆ
Another Boy Story
Another Boy Story
สวัสดีครับ ผมพร้อมนะครับ ก็มาจากรายการ Another Boy Story นะครับ
น่ารัก
เอาล่ะพร้อมแน่นอนไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพิธีกรพร้อมหรือเปล่าแต่คนดูพร้อมแน่นอนนะคะ
พร้อมแน่นอนจ้ะ
รายการต่อไปค่ะ Talk Talent
สวัสดีครับ ผมปัดนะครับ
สวัสดีครับผมบีเวอร์พัสพลครับผม
พวกเรามาจากรายการ
Talk Talent เย้
Talk Talent
คนละท่าด้วยคนละท่าด้วย
คนละท่าคนละทางนะคะ คนพี่
และสุดท้ายดีกว่าขอเสียงกรี๊ดให้กับพิธีกรรายการ
ยังไงครับคุณค่ะ
ดับเบิลยู เอ็กซ์วา
เอ็กซ์วาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผมยินอนันต์วงศ์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวอวนรัตน์ครับ อ่ะ พร้อมยัง
อ่าครับเราอยู่ในรายการอะไรนะครับ
เออเราอยู่ในโอ้ยด้วยเราอยู่ในรายการ
W X
เนี่ยโอ้ย
เอาใหม่ครับ W X
Y ครับผม
โอ้น่ารักเออ
โอเค พอจะเห็นรูปแบบรายการคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะว่าจะออกมาเฮฮาขนาดไหนนะคะเอาล่ะเดี๋ยวขอเชิญน้องๆพิธีกรนะคะอีกห้าท่านนะคะด้านหลังขึ้นมาบนเวทีกันด้วยเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยอ่า อ่าถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยตอนนี้
เอามามามา พี่เล็กจ๋าหลบให้ฝั่งนี้เขาถ่ายรูปหน่อย
ยังไงอ่ะ ตอนนี้เราจัดเวทีเตรียมที่นั่งก่อน
อ่ะได้ได้ได้อ่ะระหว่างนี้นะครับอนุญาตหลบให้แบบเขาถ่ายรูปนิดนึงดีกว่าเนาะ
โอ้อ่ะตอนนี้เก้าอี้บังหมดเลยนะ
และนี่นะคะคือโฉมหน้าของพิธีกรทั้งห้าคนของเราอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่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 นี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ชมหน้าพี่ก้อยอยู่ข้างหลังอ่า
เออเอาล่ะมาน้องๆขานั่งกันเลยค่ะมา
ได้ลูก
สัมภาษณ์พูดคุยกันหน่อย
ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
ประจำตำแหน่งกันหน่อย โอเค
โอ้
มาก่อนจะเริ่มคำถามกัน พี่เล็ก
ยังไงคะ
รู้สึกหวั่นใจยังไงก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
คุณขาเราลำพังที่จะมีงานพิธีกรทุกวันนี้ก็น้อยลงเหลือเกินและพิธีกรแต่ละคนดูสิคะหน้าตา
โอ้โหหน้าตาดีทุกคน
ดีทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ลูกเล่นมีทุกคน
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพิธีกรใหม่ทั้งเจ็ดคนหน่อย เออ
บอกเลยวันนี้กรี๊ดกันคอแตกอ่ะเออเรามาเริ่มเลยไหม
ค่ะ เริ่มเลยพี่เล็ก
เริ่มเลยไหมเราเริ่มจาก มาถามดีกว่าว่าชื่อรายการแต่ละคนน่ะ ชื่อรายการมีที่มาที่ไปยังไงเออเอารายการแรกก่อนเลย
อะอยากรู้นะมี มีบินว่อนบ้างละมีดับเบิลยูอะไรก็ไม่รู้บ้างละคืออะไรบ้าง
งงไปหมดนะรายการแรกก่อนเลย
รายการแรกค่ะ
บินว่อนกับบอนวินอ่า
เออรายการนี้ยังไงคะคุณ
ที่มาที่ไปคืออะไรชื่อรายการเนี้ย
คือชื่อรายการเนี่ยจริงๆแล้วมันมาอ่ะอ่ะ
ก็ <laughs> ชื่อรายการมันมาจากแบบว่าชื่อด้อมอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่า ความหมายมันได้แล้วก็แบบว่าบินว่อนเราจะไปไหนก็ได้ทำอะไรกันก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าเราสามารถไปเที่ยวสนุกทำนู่นนี่กิจกรรมได้ก็เลยเอาตามเนี้ยฮะ
อ๋อก็คืออยากทำอะไรก็ทำได้เลย
ประมาณนี้
ยกยกยกตัวอย่างสิไปทำอะไรกันมามั่ง
อ่ะเอาเลย
ก็ต้องรอ
รอดูอ่
อ่าฮะ
ต้องรอดูแต่แอบเห็นมี
า
spoil
การให้อาหารปลา มีการทำบุญ
เออ
มีการแบบ
ก็คือว่าไปให้อาหารปลาเสร็จพอปลาขึ้นมาก็อีกคนนึงก็สวิงช้อนเลยอย่างนี้
ใช่
เอ้าเฮ้ยดูแล้วเหรอเราอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รายการต่อไปครับพี่เล็กขาเมื่อมีบินว่อนแล้วขออนุญาตพูดถึงน้องชายข้างๆฟ้าได้ไหมคะ
เขานับถือเราเป็นพี่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ แต่อยากเสนอตัวเข้าไป
รายการอะไรคะ
รายการ Another Boy Story คุณขาน้องพร้อมมันเอง
เอ้ย
ครับ
ที่มาที่ไปของรายการนี้คืออะไรครับพร้อมจ๋า
ก็ topic มันมาจากคำว่า another ครับ another แปลว่าแตกต่างก็เหมือนกับว่าผมจะเอา เอ่อบุคคลหรือว่า guest หลายๆคนที่แตกต่างกันมาทำในสิ่งที่ผมจะคิดให้เขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อะไรประมาณนี้
ยกตัวอย่างสมมุติว่าเป็นเล็กดาวิกากับฟาโรห์ไปในรายการ
เออพี่สองคนไปเป็นแขกรับเชิญในรายการอย่างเงี้ย
เออจะให้พี่สองคนทำอะไร
กิจกรรมที่เหมาะสมคืออะไร
อาจจะพาตะลุยป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไปป่าช้าไม่แตกต่างนะเพราะพี่เล็กเขาออกไปที่นั่นแหละค่ะ
ใช่
บ้านพี่อยู่นั่นจริงๆป่าช้า
เออพี่อยู่นั่นจริงๆอ่ะประมาณนี้แสดงว่าก็จะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าพร้อมจะเอาแขกรับเชิญต่างๆเนี่ยไปทำในสิ่งที่พร้อมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับเขา
อ่า
ใช่ คือไม่ใช่แค่ว่าทำแค่ในสตูครับ สามารถแบบไปทำข้างนอกก็ได้
อืม
หรือว่าอะไรก็ได้
อันน่า
ก็มีทั้ง
เที่ยว
สนใจ
indoor และ outdoor เออ
น่าสนใจน่าสนใจเขาบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าของรายการเขาอยากทำอะไรก็ได้
เพราะมันชื่อรายการเขาไง Another Story เออ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง พี่จ๋ารายการต่อไปค่ะบอกเลยว่า
รายการนี้เหมาะสมจริงๆ
คนนี้แทบจะเป็นเด็กปั้นของฟาเลยนะฮะเนื่องจากว่าเขาสุดจริงๆอยู่ในกองคือใช้คำว่า
คือน้องเขาเป็นคนที่แบบเหมาะกับชื่อรายการอ่ะ
ต้องเอาหนังยางดีดปากให้เขาแบบเออเงียบไม่เพียงแป๊บนึง
บางทีพี่ต้องขอคำมาบอกน้องคะเงียบได้ไหมหยุดได้ไหมนี่เห็นไหม พูดถึงรายการเยอะของมาเลยอะ
ของแรงของแรงแต่ตัดภาพไปคือเราสามคนนั่งคุยกับน้องไม่หยุดเลยนะคะ
ไฟช็อต จริง
เอาละมากับรายการนี้เลย Talk Talent นั่นเองของปราดกับบีเวอร์ ปราดจ๋าบีเวอร์จ๋ารายการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะลูกขา
ก็ถ้าถามที่มา มันจะมีที่มาที่มีความลึกซึ้งมากครับฉะนั้นนะฮะ
ลึกซึ้งเลย
ผมจะให้ปัดเป็นคนพูดนะครับผม
อ่ะพี่ชอบตรงนั้น
อ่า <laughs> ถ้าปัดพูดก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ชั่วโมงหนึ่งนะคะรอเล่น
อ่า ก็ด้วยความที่
อ่ะแล้วรายการของวอกับ
ก็
กับยินเหรอฮะ
คือรายการของผมใช่ไหมครับ
เปลี่ยนรายการเลยไหมเราไปรอดูไปรอดูเลยไหม
อ๋อ
<laughs> รอดู เออเลยให้น้อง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 พูดก่อนให้ให้น้องพูดก่อนเออ
อ่ะรอเล่นรอเล่นชอบแกล้งชอบแกล้ง
ก็นะครับก็จะเป็นราย
สงสารน้อง
มาแล้วค่ะ
รายการที่แบบอ่าเราจะแบบเห็นคนที่แบบเฮ้ยคนนี้น่ารักในแบบไทม์ไลน์อะไรพวกนี้ผ่านตากันบ่อยๆเราก็แบบเราจะเอามาขยายความครับแบบ วินอกจากเขาแบบหน้าตาดีแล้วเขายังมีความสามารถอีกด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า ปัดปัด ปัดจะตามหาคนน่ารักทำไมในเมื่อคนน่ารักก็คือพิธีกรคู่อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เออก็จริงนะ
ก็อย่าลืมไปทำฟันคลินิกทันตกรรมโยเดนนะครับขอบคุณครับ
ก็ไม่พ้นไม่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 พ้นเรื่องนี้จริง
เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนทุกคนครับอย่า อย่าไปใส่ใจคำพูดนี้มากนะ
ก็คือว่าพอมันคิดอะไรไม่ออกปุ๊บมันโยนเข้าฆาตกรรมยัวเย็นเย็นเย็นยัวเย็น
ดีไหมดีดีป่ะ
ไม่ใช่
ของมันน่ะ
แล้วจะบอกว่า
ดีไหม
ผมการันตีเลยครับ
จะบอกว่า ไม่ใช่มาจากเขานะ ไอตัวพี่ค่ะคนพี่ค่ะ
ชอบชอบ
มึงเข้าโยเดนมึงเข้าโยเดนมึงเข้าโยเดน
ชอบ
วอวอ อ๋ออ่ะเหมือนตามหาคนน่ารักมาพูดคุยกันถูกไหมคะอาจจะเป็นดาวเป็นเดือนเป็นใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะคุยด้วย
ใช่ครับผม
อ
ครับผมื
ม
แสดงว่าพี่สองคนก็ไปรายการนี้ได้
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
เออเพราะพี่น่ารักไง
นะ คำว่าน่ารักไม่ใช่แปลว่าหน้าเหมือนรักยมนะคะพี่ค่ะ
<laughs> รักกยมไง
เราสองคนไม่น่าจะได้นะคะรักยมเลยนะคะ
อ่าก็ลองดูรอดูติดตาม
มาถึงรายการสุดท้ายกันดีกว่าพี่เล็กจ๋า
รายการนี้พี่ว่าหลายๆคนรอติดตาม
รายการนี้ คนรอดูเยอะมาก
รอดูเยอะมาก
ค่ะ
กับรายการ
แม่บ้านผีเรือนนั่นเองค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะอัน
ยังอยู่รายการเนี้ย
เอออยู่นะ
<laughs> ยังอยู่
รอสปอนเข้า
ไม่ใช่ไปกับโควิดอะไรแล้วเนาะไม่ได้ไปเนาะยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะกับรายการจับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย
เออ
ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ค่ะของหยินและวอ เอาชื่อรายการก่อนมันคืออะไร
ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมครับ W ก็ย่อมาจาก
ค่ะ
war ครับ
อ่า
อ่า X ก็คือ X Y ยินก็คือ
อ่า
อ๋อ
ยิน Y ก็คือคือยินครับก็
อ่า
X มันก็คือคือแบบต่อสู้
เหมือนมาสู้กัน
มา
challenge กัน
fighting กันครับ ก็จะเป็นสมการ มันจะเป็นเหมือนสมการคณิตศาสตร์ครับ
โอ้
ค่ะ
ใช่ก็เลย
เขาเรื่องสมการด้วย
เหมือนจะใช้แบบสูตร สู้กัน
เออใช่สู่สู่สู้กัน
ในรายการ
อ่า
แล้วเห็นว่ารายการนี้โด่งดังมากนะ
ยังไงคะ
ได้ป้าตือมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะคะให้กับรายการ
ไม่ใช่คนละคนคนละคนแค่หุ่น
อ๋อคนละคนเหรอฮะอ๋อพี่โก้เหรอฮะพี่โก้
หุ่นเหมือนหุ่นเหมือน
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนอ๋อคิดว่าใช่พี่โก้เองนะคะอ่ะแล้วอย่างหยินลาอยากรู้ว่ารายการนี้ปุ๊บได้มาแบบมาสู้กันคนมันรักกันมันจะมาสู้กันไหวเหรอ
เหมือนเหมือน เออ
เขาสู้กันยังไง
ครับผมก็
ออกเวลาทะเลาะกัน
คือปกติเราทั้งคู่ชอบทำอะไรที่มันคล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเวลาไปก็ชอบแข่งกันตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าผมไปทำอะไรก็พาเขาไปแข่งด้วยเขาพาไปผมไปทำอะไรก็ไปแข่งกัน
อ๋อก็คือว่าหลังจากนี้ไปจะตัวติดกันไปตลอดเลยอะเนาะใช่ไหมอะไรแบบนั้นอ่ะอย่าลืมฝากยูเดนคลินิกทันตกรรมด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ยไม่
แล้วพี่เอา
ขอบคุณมากเลยครับ
เอาไม่เอาไม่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 ฝากไม่ฝากไอ้พอไอ้พอ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่ะพี่เล็ก
คือรายการ W X Y เนี่ยคือจะเป็นเรื่องราวของเราสองคนในการแข่งทำกับกันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือจะไปเหมือนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆครับ
อ๋อ
แต่ว่า ไปเที่ยวธรรมดามันก็จะดูธรรมดาไปครับ ก็เลยต้องมีเกมมาแข่งกัน แล้วก็มันจะอยู่ที่ว่าใครถนัดสถานที่ไหนเหมือนเป็นสมรภูมิของตัวเองนะครับ
อ๋อเหมือนเป็นเจ้าบ้านอะไรอย่าง
ใช่
ก็จะมี
ใช่
นี้
ความได้เปรียบเสีย
ครับ
อ่
เปรียบกัน
ใช่แล้ว
พี่เล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้รู้แล้วว่าที่มารวมไปถึงเนื้อหาของรายการประมาณไหนฟายอยากรู้แล้วแต่ละคนจะให้คะแนนกับรายการของตัวเอง
า ยังไงคะ เออ
เท่าไหร่
ถูกต้อง
เอาง่ายๆว่าเหมือนสมมุติว่า สี่รายการเนี้ย on air พร้อมกัน เออ on air พร้อมกันเลย
เออเอาซิเอาซิ
มีวิธีในการพูดอย่างไรให้เขาเปิดมาช่องผมสิครับรายการผมสิครับ
เออ
เริ่มจากคนใกล้ตัวฟ้าก่อนเลย บอนบินค่ะ
น้องบอลวินนะคะโอ้โหน้องเตรียมยกไมค์แล้วนะเออบอลวินลูก
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ให้คะแนนรายการกี่ตัวเองความน่าสนใจ
เอาไปแล้วยี่สิบเต็มสิบแล้วกันฮะ
ยี่สิบเต็มสิบ
ยี่สิบเต็มสิบ
โอ้ยก็คือเกินสิบนะจ๊ะก็คือ
เกินสิบเกินสิบ
มันอยู่มันอยู่
คิดว่าเราน่าสนใจแน่นอนต้องเปิดมาดูช่องเราต้องดูรายการเราเพราะอะไร
เออเสน่ห์ของรายการเราคืออะไร
เพราะผมเนี่ยแหละฮะเอาไม่ใช่
เอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น้
ย
เพราะว่า
ไม่แล้วพูดเองเขินเอง
เพราะว่าไม่มีโยเดนก็อะไรของมึงเนี่ย
ไม่มีเยอะเย็นทันตกรรม
โกงมาอีกแล้วเว้ย
ไม่มีไม่มี
ครับผมก็คือเป็นรายการที่น่าสนใจก็คือจะพาไปเที่ยวแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นการเที่ยวที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ใช่เป็นสิ่งที่คนคนปกติไม่ค่อยทำกันฮะ
จริงเหรอ
คนปกติไม่ทำกัน
ใช่
ไอให้อาหารปลาเมื่อกี้นะ
คนปกติไม่ทำกันนะ
อันนั้นเป็น
ไม่มี อ่ะสิ่งใหม่
teaser ไงเป็นแบบ
คนปกติไม่ทำกัน
พี่ไม่เคยเห็น วอเคยทำเหรอเคยให้อาหารปลาไหมเคยให้อาหารปลาไหม
อุ้ยไม่เคยนะ
อ่ะยินล่ะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ปัดปัดปัดเคยไหม
ไม่